เป็นไปได้มาฮอดก็
ให้พี่ตังทำผมให้ พี่ตังลงมานี่
เออพี่ตังพี่ตังลงมาก่อนครับ
มาดูเลสเหรอ
วันนี้นะคะ วันนี้มีมาลัยจาก
อืม
ลงลงไหนอยู่ว่าคือไหลข่อยลงมันไหลข่อย
อุ๊ย ขอ
จากมา
ลงมัน
อนุญาตเปิด
มี
วันนี้
คลิป
คำถามนี้ให้
มาอะไรจากมานี้
สตาร์ท
ไทยเอ็ม
มีมาลัยจาก
รอนเป็นมาดิ
ตอบได้แน่นอน
มามีเอมี่นะคะ
อ่า
คำถามใหม่ๆพี่น้องล้อลุ่นล้อลุ่น
อุ้ย
อย่า
อุ้ยพี่ตัง อุ้ยพี่ตังน้ำตาไหลแล้ว
เหลือแต่ว่า แต่ว่าตอนนี้พี่ตังแบบหล่อมากตั้งแต่ไปจัดฟันมาใส่ยิ้ม
เออ
เออ
มึงยิ้มก่อน
แต่ว่ายิ้มบ้างยิ้ม
เย็บเย็บเย็บ
น้องว่าหล่อ
แหมยิ้มละ
เอ๊ะ
มากตั้งแต่จัดฟันมาเขิน
เขิน
อันนี้
พี่
เหรอพี่ตังเขินเลย
เขิน
ตัง
เขินน้องเลย
อันนี้เป็นมาลัยจากมามิเอมี่นะ
อันนี้คือ
อ่
คะ
โอ
แล้วก็มา
า
้ย
มิกำลังทำเสื้อ
ขอบคุณแม่เอมี่ครับผม
ทำเสื้อรุ่นใหม่ เดี๋ยว
แล้วก็
เดี๋ยวเอาไว้ให้พี่พีด้วย
ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่เอมมี่นะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะดูดิ
มีของพี่ตัง
FC พี่มานะมาให้กำลัง
นะขอขอผมหน่อยเร็ว
ดูดิดูดิ
ใจฮักแพง
นี่
แม่เอมี่น่ารักแม่เอมี่อยู่ในไลฟ์สดด้วย
เอ้ย
พี่ชา
นี่ขอบคุณเนาะ
นี่ไงแม่ไม่อยู่ในไลฟ์สด
ยกับน้องสาว
นี่แม่
ช่องใครช่องที่ช่องริวเหรอ
เดี๋ยวหนู
อ๋อนี่ไลฟ์สด
ใช่ช่องเหลียว
ของพี่
อยู่เหรอ
ไลฟ์สด
ตัง
คะ
ไลฟ์สด
สวัสดีค่ะพ่อวี
พี่ตังเสร็จแล้วต่อไป
ตาร์ทหมาจรเลย
กลับมานี่ตาม
ต่อไป
มีของพี่เตยด้วย
มากลับมา
มีของพี่เตยด้วย
ว้ายจริงเซอร์ไพรส์เลยนะเนี่ย เมียอุ้ย
มีค่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นมาลัยจากมามีนะคะ
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะมามีเอมมี่นะคะ
แล้วก็
ขอบคุณมากเลย
เตย มีของพี่ดิวด้วย
อุ้ย
พี่ดิว มีของมีของนางฟ้าด้วย
อุ้ย
เซอร์ไพรส์มาก
นะคะ
ขอบคุณแม่เอมี่นะคะ
นางฟ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแม่เอมี่บอนี่อยู่ในไลฟ์นี่
นี่นี่แม่เอมี่อยู่ในไลฟ์
ขอบคุณแม่เอมมี่นะคะ
อ่านี่แม่เอมี่อยู่ในไลฟ์กับแม่
ขอบคุณมาก ๆ เลยที่เอ็นดูพวกเรา เอ็นดูต่อต่ออีกหนึ่งคน
มามีมามี
ต่อต่อ
พวกหนู
เตยเต้ย
ต่อต่อตังตัง
ทำอะไรไม่ได้นะ พวกหนูจะทำอะไรไม่ได้นะเพราะว่าเน็ตหมด
ขอท่าหน้าปกให้หน่อย
เน็ตหมดเน็ตเปิดเห็นอย่างบ่ได้ใครหนาผม
นี่
เอาหนึ่งสองสามเย้
ใช่หรอ มาดามแจกมานี่มาดาม
ขอบคุณแม่มี่นะครับ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณค่
ขอบคุณแพงด้วย
ะขอบคุณ
ะ
นะครับ
มาก ๆเลย
ขอบคุณ ต้องขอบคุณมามีค่ะ เพราะว่าเป็นคนแบบสนับสนุนทุกอย่าง
นี่มามีดูอยู่ไลฟ์
แต่แต่เราแต่เราจะมีประชุมลับนะ
ขอบคุณแม่เอมี่นะคะ
เราจะมีประชุมลับพรุ่งนี้วางแผนพรุ่งนี้
ไปถึงเราอะไร
โอริชัวร์ไหมเนี่ย
ชัวร์ไหมเนี่ย
ชัวร์
จะไปพักที่ไหนอ่ะ
ภูผาม่าน
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้มันวันศุกร์นะ
ชื่อรีว่า
ต้องสอง
จองแล้วยัง
จองแล้วค่ะ
อุ๊ยเขาจองแต่เรายังไม่จองอ่ะ
คนไหน มู่มู่เอื้อย
อ้าว
<laughs>
น่ะจะบ่มีหมองนอนหรือเปล่า
ก็นั่นแหละเนี่ยเลยมาถามเนี่ย
จะปูเสื่อนอน
วันนี้ วันนี้น่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกพี่นอนบนรถ
วันนี้น่าจะมันหมานปังๆกันแล้ววันนี้แต่หัวค่ำแล้ว
โอ้ยอย่างเดียวไป ไปนอนนอนห้องรถเอา
พี่ดูก็ได้บ่ของพี่ริว
พักแพง ที่พวกคุยได้ไปเพราะใครรู้ไหม
แล้วแล้วพวกพี่ก็มีอะไรเซอร์ไพรส์ด้วย
ที่พวกพี่ไม่ได้ไปกันหมดเพราะใครรู้ปะ
ถ้ากันจำไปก็นู่น
แม่ต่อ
บ้านทางน้องฮักแพงสนับสนุนห้องพัก
แม่ต่อจุฬารัตน์
ทำไมคะ
ให้พวกพี่
แกให้ฮะใช่
อ๋อแม่ต่อ
เอ
แกอยากให้ไปอ่ะ
แม่ต่อคือแม่คนสวยของหนูเอง
อ เห็นไหม
อันนี้มาอะไรจากมามีเอมมี่ค่ะ
นี้ อ้ามีเซอร์ไพรส์อีกแล้ว
เออมันอะ
Thank you
เอาแล้วปกใหม่ ไหม
Love you นี่นี่
จุ๊ม
รูปหนูล่ะ
โอ้ยไม่จุ่มแล้วหนักก็บ้า
ว้าว
เออว่าน้องแห้งแท้
แล้วก็มี
อาบอยู่
แอบหลับ
มีของพี่จอนของครูชาติ ของแม่ติ๋มของพี่จอน
อืมพี่จอนขึ้น
อืมพี่จอนที่สอง
พี่จอนสองจอนเลย
เอาพี่พี่จอนสองจอนมาลูกเมื่อกี้หนูไล่พี่จอนเนี่ยก็มาจอน
เออพี่จอนสองจอนนะ
แล้วก็มีจอนอีก
จอนได้อีก
จอนแม่ติ๋มพักแพง
งงแล้วบัดนี้อยู่ซ้นกันแล้วบาดเนี่ย
บอก
เออ พูดใหม่ดิไล่ไล่ใหม่ดิไล่ใหม่หน่อย
ของหนูของแม่ติ๋มของพ่อนันของพี่จอนแล้วก็ของครูชาติ
เออ
อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ได้ไล่พี่ไอ้ไล่พี่นั่นเออ
เมื่อกี้ไม่มีพ่อนันหรือพี่นัน
ใช
ไปหาผู้ใดพ่อนั้นไปหาพ่อนั้นปะ
่
อืม
อ่า
ขอบคุณนะแก
ขอบคุณค่ะขอบคุณมามีเลยพี่ตัง
เจอกันหนึ่งทุ่มนะ
ไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมเนี่ยใช่
เอา
จะไป
มาเดี๋ยวนี้
อ๋อมีอะไร
หาไง
ฉันจะ blocking ไง
อยากพูดกับแม่มี่ไหมนี่
เอออย่า blocking
เลเซอร์
blocking
เดี๋ยวจะบอกว่า
รถบัสยังไม่มาเลยเธอ
บอก
เออ
ยังมามารถเสียคันหนึ่งแล้วพี่ทักหาบอกว่ารถบัสของจะฮอดไอ้ผู้เวียง
ค่ะ
ไปพรุ่งนี้ไปไหมเนี่ยเราอะ
ไปดิ ไปไป
อ๋อเราจะไปนอนไหนอ่ะ
เดี๋ยวพ่อนั่นลูก พ่อนั่นน่าจะอยู่
ไอ้พี่ปุ้ยจอง
นะ
พี่ปุ้ยจองห้องไว้ให้แล้ว
ให้แล้ว
เอาส่งมาให้เลยส่งให้หน่อย
มีไหมอะเหลือพวกฉันไหมสองห้อง
เดี๋ยว
ไม่ได้จอง
ตอนนี้เลยเดี๋ยวพวกฉันจะ
แกอยู่ไหน
นอนนอนอยู่
อันนี้เราก็ประเดิมคลิปพบน้องฮักแพงนะแล้วก็มาถ่ายบ่ทันได้มีหยังลงอยู่พี่น้องเบิ่งฉากเพิ่นกำลังเฮ็ด คือด้านล่างนี่คือโล่งหมดเลยนะคะ ทุกคนมาถึงแล้วก็คือแบบทางทีมพร็อพทีมหยังก็บ่ทันได้ลงเพราะว่า ยังบ่มีไผได้มาเลยมาฮอด ไปบ้านมาไง แล้วบ้านมันห่างจากนี่ประมาณสองสองชั่วโมง
ไหม
จ้ะ
หาพ่อนั้นไม่เจอ
มึงหนาไปที่ปะลูกปะ
เอาพอนั้นก็หัน
เพราะนั้นเราไปถ่ายคลิป
หาได้ที่เราบอก
รวยแล้วรวยอีกเด้อ
นู่นทีมไฟ
ไล่สดบ่เป็นอย่างค่ะเดี๋ยวหนูไปลงไล่สดเอาแต่ว่าคลิปน้องไทยก็เลยปิดเสียง
ป้าตุย เราจะถ่ายเบื้องหลัง
ทั้งหมักไม่ ดอกคำไทยเฮ็ดนี่ก็ติดแม่ค่ะอันเล็กแบบคาเฟ่มันนี่ก็ติดนะคะก็เลยหนูก็เลยบ่ได้ให้
อยากจะบอกว่า คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรก ๆ หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายมาสามสี่ห้าวัน
ป้าเตยเตยบ่ได้ทายสีหามือบ่แม่น
ไข่แตกแล้วมันบ่ได้อันนี้แหมถ่ายบ่ไหวอีหลีที่บอกว่ามื้อนั้นไข่พร้อมกันเบิดทั้งพี่จอนทั้งต้นหลิวทั้งนั้นน่ะแล้วเตยบ่ไหวอีหลีเตยหนักแฮงจนแบบสมองเบลอเฮ็ดงานก็บ่ได้แล้วมื้อนั้นน่ะหมูเบื้องหน้านะคะ
มือมิกอันเนี้ยเนพอนั้นน่ะของมือมิกไม่ได้กดมาดิลืมลืมลืมกดทอดของข้างนอกนี้ของน้องยืมก่อน
เงินสดสองพันได้รู้โอนให้เลย
เออ
นี
เออที่เหลือ่เราจะไม่ให้
เฮ้ยมากับเจ๊หลิวมากับเจ๊หลิว
บอกกันแม่ติมมาได้เขางานบอกแม่ติมกวนกันมาเพื่ออีกไง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นอะไร
ตำนานพระอภัยมณีกระวีเอกของสุนทรภู่
มาให้นะครับ ขอบคุณน้องฮักแพงด้วยนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆเด้อลูกเด้อดังๆยิ่งๆขึ้นไป อย่าดื้อขึ้นแม่บ้านน่ะล่ะ
ไปไป
อย่าดื้อ แม่ว่านั่นล่ะเพราะนั้นว่าแม่เอมี่บ่อันเพราะนั้นว่าคือแม่เอมี่เลยว่าอย่าดื้อคือแม่ว่าล่ะว่าอวยพรน้องหัวหน่อยแต่หัวหน้าตาย
หลังจากหยุดงานไปโดนนะคะมื้อนี้ก็เราก็ได้มาออกงาน โดนโดนสองมื้อ <laughs> หลิวหลังจากหยุดงานไปโดน โดนแห้งสองมื้อ
โดนโดน
สองสามมื้อเออสามเอามื้อหนึงเดินทางไงมื้อนั้นเป็นมื้อเฮ็ดงานอยู่เดินทาง สวัสดีพ่อตุ้ยค่ะ สวัสดีพี่ๆค่ะ
สาวกำลังมาแจก
เกิดหยังบ่มีหยังนี่อัน
หนูทำงานค่ะแล้วก็อันนี้
เออ
รู้แสง
จากพ่อประภากรเป็นมือมิตรของเรา
นี
สองพันบาทมาให้
ไอ้ไม่
ครับ
ไอไอเกมบอกไอเกมหรือเปล่ามือมีมือไฟ
เอา
มือพี่คืออาจารย์พี
อาจารย์ที่มือไฟเป็นไอเกมแมนบอ
อาจารย์
เกมมือไฟไอเกมสามคนสามหนุ่มสามมุม
อ๋อ จะได้แยกแยกแยกกันออก
นี่หยัง
มีมาลัยจากพ่อประภากรให้
โอ้เลิศ
ให้อาจารย์มือมิกสองพันบาท
อาจารย์ที่เอ็ดให้เราเนี้ยเอ็ดให้เรา
อุ้ย แล้วเราเป็นคลิปเป็นคลิปเซอร์ไพรส์แกอีกคลิปหนึ่งก็ได้
เอ็ดมาไล่เราเนี้ย
โอเคงั้นเราทำอีกคลิปหนึ่ง
เออทำอีกคลิปหนึ่ง
เราว่าเราสิ เคยบอกเดี๋ยวอู้ดีใจน้ำอาจารย์ทีเหรอเอ็ดให้นางงามๆแน่แล้วว่าถือว่าเป็นครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย
อาจารย์ ได้
แม่ให้นางแน่
เดี๋ยว
อาจารย์ที
สุดยอด โอ้ยสะออนหลาย
แม่เอมมี่คือสุดๆอะ support มาก
The best
the best จริง
พลังพลัง
แมน
พลัง
พี่น้องว้าวเสื้อไผ่
เขาเรียกว่าอย่าง
รอบก่อนก็
พลังใจเด็กหน่อยมีกำลังใจเหตุงาน
รอบก่อนเป็น เมเซียวแจก
แมน
รอบก่อนเป็นเมเซียวแจก รอบนี้จะเป็นแม่เอมมี่สวิตเซอร์แลนด์จ้า
มันต้องมีอาจารย์เกมก็ต้อง
ชื่อนี้จะตราตรึงอยู่ในใจทุกคนตลอดไป
สะอ่อน อีหลี
ถ้าเห็นแม่เซียวไปแอคใดนี่คือดีใจเลย
รวยร่ำรวย
อาจารย์ทีก็จะมาพ่อมามา
ไปหมอลำด้วยจ้าเดี๋ยวเอาไปยี่สิบแม่
ตอนนี้ให้ไปยี่สิบ
โอ้เลิศเลิศเลิศบ้านฮัก
โอ้ย
ต้องที่สุด
ฮักแพงวรัญญาพรอีกแล้วครับท่าน
ใครขาดงานอดเลยคะ ผู้ใดขาดงานอดเทคะอย่าขาดงานอย่าขาดอย่าลาเด้อ
เมื่อไรค่ะ
อาทิตย์หน้า
มือใดมาบอกคนนะว่าอาทิตย์หน้า
เอา
มีเสื้อผ้าอย่าง
ห้ามขาดห้ามลา
มีโซ่มีอย่างไหมบอ
เอาวันเกิดหนูมานี่
เออ
ว้า
วันเกิดเขาด้วยนะเดือนนี้อะ
เออวันเกิดเขาด้วยนะวันที่สิบแปด
เออวันนี้เดือนเกิดเขาจ้า
เท่าไหร่ยี่สิบบาทดอน
อันดับแรกนะ
บอมีชุดไหมชุดโซ่มายัง บอก
Happy Birthday นะเพจ
บอกกิ้งมาด้วยเหรอวันนี้เหรอ
เอารูปงามๆเด้อ
อุ้ยกองกองเงาบ่
พี่หลิววันนี้
เออบออันมันมีอันรถแฮ
ชุดใหม่เหรอ ชุดแดนเซอร์ใหม่
ข้างหน้าเมื่อกี้
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้
ต้องรอดูค่ะ
ต้นหลิวดีใจไปแล้วแต่
พี่น้องครับมึงเล็กหน่อยก็ผู้เฒ่าพี่น้องเห็นบอลเนี่ย
หวยที่ออกนะต้นหลิวก็ได้
โว้ย
กันหลาย
อันผู้ใดผู้เฒ่าผู้ใดเล็กหน่อย
นี่เล็กหน่อยอันนี้ผู้เฒ่าบ้างไงพี่น้อง
อ่ะผู้คันว่าที่คือ
บ่แม่นบอกว่าเป็นนางเอกบ่แม่นแดนเซอร์
เราหลบก่อน เราไม่เกี่ยวนะเรื่องนี้เรากับพี่เพชรไม่เกี่ยว
พี่ก่อนมันมาไปดูคลิปพ่อเลยใสใสครับหน้ายังเด็กกับไอ้หยกหยกอ่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวค่ะ
ใสไปไกลๆ
ขอบคุณแม่เอมี่แทนทุกๆคนด้วยจ้าให้
มาสิพ่อ
เดี๋ยวยังไม่อยาก
ให้เจริญรุ่งเรือง
มา
โอ้ยลูก
ร่ำรวย
แล้วนี่แหละ
ฮักลูก
เหมือนเหมือนมันเป็นเหมือนมัน
ลูกมาหัวเรา
เงาไม่ใส่แห้งคือเก่าเลยฮักคือ
เป็นบักคือกันบอนี่
ลูกเป็นหมาหัวหนึ่ง
เก่าเลย ฮักคือเก่าเลย
เมื่อไหร่
ฮักพี่
จะโอ๊ยพี่อยากไปยิงปืน พี่อยากไป ไปไหม
โอ้ยตาเด็กหน่อยหลาย โอ้ปวดนะ
ไปแล้ว
เห็นเรางามๆเป็นเด้อพวงเหลืองเรางามๆนะ
อุ๊ย
ค่ะเบิ่งสนามพี่น้องสนามมื้อนี้ให้ว่า
เออ บรรยากาศ กว้างมากคัน
อีหลีหลังห้านน่ะกว้างเนาะ
ขอให้เต็มเด้อมื้อนี้เด้องานฟรีแม่นบ่อันนี้เพิ่นแอมไว้แค่กันแบบว่า ตรวจอาวุธซื่อๆแต่ว่าเห็นบอกว่าเป็นงานฟรีถูกไหมพี่แพทเกต
แม่นวันนี้เป็นงาน
แต่ว่าเราแอมสังกะสีเพื่อที่จะแบบ
ตรวจวัตถุอันตราย
ตรวจวัตถุแล้วก็เพื่อมีเหตุการณ์ที่คาดบ่ถึงเขาสิได้จับหาคนผิดหรือว่าเป็นการป้องกัน safety อีกทางหนึ่งนะคะ วันนี้งานฟรีนะคะ มาได้เด้อพ่อพ่อแม่แม่พุ่นร้านอาหาร สุดๆเลยนะคะ เต้ยเต้ยก็ถ่ายบรรยากาศคลิปนี้ให้ดูนะคะ มาถึงงานก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์โอ้ตามอีลาแพงไปเล่นนะนี่เดี๋ยวเต้ยเต้ยขอไปคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ